อ่าสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาเปิดโกดังนะครับไปแกะกล่องกัน
ลังข้างในใช่ไหมครับ
ใช่นี่พามาดูเลย
อันนี้เป็นของประเภทไหนครับ
อันนี้จะเป็นพวกของตกแต่งพวกแจกันหมอนพ็อปดอกไม้ปลอมผ้าม่านก็มีลังนี้เปิดไปอยู่อันนี้ก็เป็นของโชว์เล็กๆโอ้อันนี้กล่องใส่ทิชชู่นะน่าจะเป็นเซรามิก
เอามาจากไหนครับเนี่ย
เออจะเป็นคอนโดห้องตัวอย่างหรือว่าบ้านห้องตัวอย่างโซเอาปุ๊บทีเนี้ยเขาจะรื้อพวกนี้ก็ต้องโละออกมาให้หมดเลย
เราเอาไปเปิดดูได้ไหมครับ
เนี่ยเดี๋ยวพามาเปิดดูกันเพราะตอนตอนขนมาเนี่ยบางทีเขาก็แพ็คใส่ลังเราก็ไม่รู้ว่าของข้างในมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราวันนี้เราจะพามาแกะดูบางส่วนเพราะมันเยอะมากๆมีประมาณ สี่ห้าร้อย กล่องได้แต่วันนี้อาจจะมาแกะส่วนหนึ่งให้ดูก่อนนะครับเราขนกล่องออกมาแล้วนะครับอันนี้แค่บางส่วนเดี๋ยวเรามาทยอยแกะกล่องกันดีกว่าอันนี้เป็นจะเป็นพวกของตกแต่งนะครับอ่าเป็นถ้วยแก้วโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นขวดใส่วิสกี้นะมาดูกล่องที่สองอาจจะมีอะไรเนาะกล่องนี้โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นพวกแก้วไวน์แก้วแชมเปญนะครับอันนี้เขาไม่แพ็คมานะอันนี้แล้วแต่นะดวงเลยนะจะแตกไม่แตกอันนี้กล่องนี้เขาไม่ยอมแพ็คมาแต่อันนี้ก็สภาพดีนะอ่าไม่มีแตกไม่มีร้าวอันนี้คืออะไรเนี่ยโคมไฟอันนี้น่าจะเป็นหัวโคมไฟอ๋ออันนี้แจกันอ่ามีไวน์ด้วยนะครับน่าจะอดนะมันขวดเปล่า <laughs> อันนี้จะเป็นของโชว์ส่วนมากห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจะซื้อของที่เป็นแบบหมดอายุแล้วเอาแค่มาวางโชว์เฉยๆโอ้ลังนี้หนักมากเลยอันนี้กล่องทิชชู่นะน่าจะเป็นหินอ่อนนี้มือหนึ่งซื้อใหม่แพงมากเลยนะครับพวกนี้โอ้โหแล้วก็สวยมากด้วยอันนี้จะเป็นดอกไม้ปลอมนะโอ้โหมาเชลอ่าลำโพงมาด้วยพวกนี้วางไว้โชว์นะตกแต่งห้องให้สวยงามอันนี้จะเป็นพ็อปเฉยๆนะครับอันนี้อาจจะใช้งานจริงไม่ได้แต่เราก็วางโชว์ด้วยไปวางโชว์เลยโอ้อันนี้สวยนะครับเป็นเซตชุดหินอ่อนเป็นพวกขวดปั๊มนี่เขาจะวางโชว์มาอยู่ในห้องน้ำนะครับบางที่มาเป็นแบรนด์หมดเลยเอ่ออาจจะเป็นงานสั่งทำเป็นหินอ่อนเป็นถ้วยกลมพวกนี้ก็ใส่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรได้นี่ของโชว์นี่โอ้โหสวยอันนี้เป็นปะการังนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหินอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ก็มาลง detail เนี่ยอันนี้เวลาซื้อก็หลายพันนะต่อชิ้นเนี่ยนี่เขาตัดสวยเนี่ยมันเป็นแบ่งสีเป็นสามชั้น
ไซยาไนด์ค่ะ
อ่าหินไซยาไนด์อ่า ไซยาไนด์ใช่หรือเปล่า
ไซยาไนด์นั่นมันให้ไว้ให้ตัวกินแล้ว
เป็นกระจกอันนี้เป็นฐานหินอ่อนเขาก็จะวางท่านี้นะมีกล้องถ่ายรูปนะครับอ่าเผื่อใครอยากได้
ไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่ามันอยู่ในกล่องเนี่ยมีอะไร
ไม่รู้ครับของเนี่ยส่วนมากอยู่ในกล่องเวลาเราได้มาเนี่ยเขาก็จะบางที่ก็แพ็คลงลังไว้แล้วเราก็ต้องมานั่งลุ้นเองว่าข้างในมีอะไรแต่ส่วนมากเนี่ยเวลาเขาตกแต่งเนี่ยแต่ละที่นะไม่ต่ำกว่า ห้าแสนนะแต่ละที่พวกของตกแต่งเนี่ยขนาดที่เล็กๆเลยเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ห้องเนี่ยจะมี สี่แสนขึ้นเลยฮะแต่ถ้ายิ่งโดใหญ่ๆเนี่ยห้องมันจะมีก็มีหลาย type ของตกแต่งก็จะเยอะบางที่ถ้ามันคอนโดไม่ใหญ่มากมีแค่สอง type อย่างเงี้ยก็จะน้อยลงฮะเพราะมีแค่ห้องตัวอย่างแค่สองห้อง โอเคเรามาดูกันต่อเอาแก้วไปแก้วออกไปเนี่ยโหรอดได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่แพ็คมาเนี่ยรอดมาได้ยังไงนี่แล้วบางเฉียบเลยนะอันนี้ก็เป็นหินโชว์นะครับอันนี้ก็มีแบรนด์ติดด้วยนะพวกนี้เวลาของจุกจิกนะเวลาซื้อเนี่ยไม่กี่พันแต่ว่าเวลาบิลออกมารวมนี่เป็นแสน เป็นมีม้าด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นทองเหลือง หยิบจับเนี่ยสองสามพันสองสามพันเนี่ยเวลารวมเนี่ยก็เป็นลมเหมือนกัน พวกของตกแต่งอันนี้วางไว้บนโต๊ะอาหารนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ พวกนี้ก็เป็นผลไม้ปลอมนะ เขาก็จะจัดไว้สวยงามนะครับ อ่ามาดูลังต่อไปนะเป็นอะไร โอ้โหลังนี้แพ็คอย่างดีนะ แสดงว่าของแพงแน่นอน อันนี้หอไอเฟลหรือหอนาฬิกา ไม่ใช่บิ๊กแบงใช่ไหมที่เขาร้องร้องเต้นเต้น อ๋ออยู่เกาหลี พวกนี้ก็เป็นของโชว์เอาวางโชว์ โอ้อันนี้พวกเป็นกล่องโชว์นะ ใส่ของสวยสภาพดีครับ ของพวกนี้ไม่ผ่านการใช้งานดีกว่า เอาแค่วางโชว์เฉยๆ นี่จะเป็น โอ้โห คืออะไรเนี่ย นี่เป็นเหล็กนะ นี่ก็เป็นของโชว์ประดับเฉยๆ อันนี้แตกขนาดห่อมาดียังแตก แต่ลังเมื่อกี้ไม่ได้ห่อเลยไม่แตก อยู่ที่ดวงล้วนๆครับ แตกไม่แตกนี่ขนกว่าจะมาถึงที่นี่นี่ทั้งเอาลงมาจากตึกใส่รถขนมาตรงนี้ โอ้โหห้าหกรอบ อันนี้ก็จะเป็นของโชว์เท่มาก เป็นสไตล์เอ่อ modern luxury ส่วนมากของตกแต่งสมัยนี้นะครับ เขาก็จะเป็นเน้นกันทางโทนนั้น อ่า มา โถใส่เอ่อใส่ดอกไม้โชว์นะครับ โถสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ของใหม่น่าจะประมาณ สองสามพัน พวกนี้มันต้องดูด้วยว่ามันเป็นงานแบบไหนเกรดยังไง ถ้างานอย่างเงี้ยส่วนมากจะแพง แต่ว่าถ้างานเรียบๆ อย่างเช่นอันนี้ฟุ๊บโถธรรมดา อันนี้ไม่แพงนะ อันนี้ก็หลักร้อย อันนี้ก็เป็นเอ่อโถแจกัน อันนี้ก็เกรดดีหน่อย อ่า พวกนี้ก็ทำลาย อันนี้ก็เป็นดีไซน์ เขาก็เน้นไปทางดีไซน์ มันก็จะสวยหน่อย ไอ้ที่แพงๆ ส่วนมากจะเป็นเห็นแบบทรงแปลกๆ หายากๆ แต่มาพวกนี้ไม่มีแบรนด์ ถ้ามีแบรนด์เนี่ยมันต้องแปะไว้เลย ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ฮะ ดูลังต่อไป โอ้ อันนี้ก็จะเป็น modern หน่อยนะครับจะเป็นที่ใส่ต้นไม้ปลอม นี้เป็นเหล็ก อันนี้น่าจะพันกว่าบาท ไม่รวมใบไม้ แต่ทางร้านเปิดหลักร้อยนะเวลาประมูล อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ สองร้อย อันนี้ก็เป็นพวกโถแก้ว อ่า อันนี้เชิงเทียนนะครับ อันนี้มีติด made in มาของไต้หวัน ใกล้ละลังนี้ อ่า ก็เป็นแจกันเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าประมูลนะ พวกนี้อาจจะน่าจะเป็นเซตนะครับ ถ้าเป็นใบไม่ไหว พวกนี้ก็เป็นแจกันแก้วหมดเลยนะ เป็นโถแก้ว อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ปึ๊บ <laughs> ตอนแรกว่าจะเปิดทั้งหมดนะ ดูแล้ว อย่าว่าสองชั่วโมงเลยทั้งวันก็ไม่เสร็จ อันนี้เป็นกรอบรูปนะครับ <laughs> กรอบรูปก็เป็นตกแต่งนะ อันนี้ก็เป็นออกสไตล์ modern นะของอีเกียนะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นกรอบรูปนะ แต่อันนี้จะสวยหน่อย ตรงนี้จะเป็นพวกกรอบเหล็กนะ ก็ทำสี อ่า อันนี้ที่บอก มีแบรนด์ เพราะของตกแต่งเนี่ย เวลาคอนโดห้องตัวอย่างเนี่ย เวลาเขาขายเนี่ยเขาขายจำนวน สี่ร้อย ยูนิตขึ้น แต่ห้องตัวอย่างเนี่ยเขาก็ทำขึ้นมาแค่อย่างละแบบ ของที่เขาจะใช้เอามาโชว์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ high-end ของดี ทั้งหมด พวกนี้ก็ชิ้นละพันกว่าบาท อันนี้แสดงถึงความมีคลาสนะครับ พวกนี้เขาวางเป็นเซตนะ เดี๋ยววางเป็นเซตให้ดูครับ วางโชว์ของเป็นเซตเลย ขอลังสุดท้ายแล้วแล้วกันนะ เยอะมากเลย อันนี้แพ็คมาอย่างหนาเลย ของโชว์ในห้องน้ำฟืบ อันนี้เป็นแก้ว อ๋อ ของโชว์ในห้องน้ำแต่มีดินสอ นี่ขวดปั๊มนะครับ พวกนี้ก็ไม่เคยใช้งานนะ อันนี้เป็นเซรามิก ขวดปั๊มเหมือนกันแต่เป็นเซรามิก นี่ไม่ใช่ขวดปั๊ม เดี๋ยวลองแกะดูหน่อย โอ้อันนี้ที่ทับกระดาษ โอเค แป๊บหนึ่งเมื่อย นี่มีกรอบรูปโคมไฟ โคมไฟตั้ง โคมไฟยืน โคมไฟหัวเตียงนะ อันนี้นี่ดูทั้งหมดเนี่ย นี่แกะยังไม่ถึงสิบลังเลยมั้งเนี่ย นี่ <laughs> จะเป็นลมแล้ว นี่ของยังเยอะขนาดนี้ แล้วดูของมีอีกเต็มไปหมดเลย ขายทั้งหมดครับ แต่ว่าเดี๋ยวทยอยแกะออกมาขาย ของเยอะมากเลย มีประมาณน่าจะเกือบเกือบสี่ร้อยลังได้ครับทั้งหมด เหมา เหมาได้มาคุยเลย เดี๋ยวขายทั้งหมดนี่เลย นี่ทั้งโกดังเลยมาคุยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากเหมาเนี่ยมาเลยนะชอบเลยมา มาคุยกันเดี๋ยววันนี้ขอแกะเพียงเท่านี้นะลูกค้าฝากติดตามด้วยนะครับ ร้าน เจ็ดเจ็ดเจ็ด เฟอร์นิเจอร์นะครับ อัปเดตใน ไลน์ Open Chat นะฮะที่แรกเราก็มี ไลน์ มี Facebook มี ไอ จี มี TikTok ฝากลูกค้าติดตามทุกช่องทางนะครับ ทางไหนสะดวกนะฮะเชิญเลยนะครับ ฝากลูกค้ามาดูของหน้าร้านด้วยของหน้าร้านค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ